โอ้ยแล่นฉันเพื่อแล่นฮอดน้ำนี่
เอาไปจอนแล่นเร็ว
แล่นเห็นยังนะ
ได้ไปจอน ง่วงกินข้าวบ่
<laughs> เราแค่น้ำเราแค่ขนมแล้ววะเนาะ
โอ้แค่ขนม
เออ <laughs> อย่าแต่ว่าตัวเองเหรอ
โอ้ย เออ จอนแล่นกินนี่กี่ว่าง่วงกินข้าวก็กินก้าทั้งนั้นนะ
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับพบพ่อกับสว่างอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบพ่อกับสว่างตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนในจรอีก คือเก่าเนาะโอ้ทางพ่อเฒ่าแล้วเสาะไม้ไปบ้าน ปังปังอยู่เนาะสบายดีคุณนายจรอีกคือเก่า
สวัสดี
<laughs> โอ้กาแฟเพิ่นยังกินบ่เบิด
ยัง
ถุงบักใหญ่หนึงเนาะ
<laughs> โดย
ปุ่มมือแล้วบ่นี้ตาใส่มังกล้องแล้ว
โดย
เอากาแฟมาให้อันคุณนายโจร บ่ให้ได้นอนเว้นได้มื้อนี้
โดย
<laughs> ปกติก็นอนอยู่บ่
นอนเว้นแล้ว บ่ได้
บ่นอนติ
โดย
เออ เห็นว่าจังว่าอยากนอนเว้น
ไม่ถูกนอน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานติ
เวียกงานนั่นแหละ
เบิ่งหันเบิ่งนี่แล้ว
เบิ่งงานเบิ่งนี่ น่ะเบิ่งน่ะก็เบิ่งนั่งโทรศัพท์ก็แล้ว
เบิ่งหนังหยังเมื่อคืนนี่
ในช่องเจ็ดนี่
จำบ่ได้จำจักกันช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดนี่
ม่วนบ่หนังช่องเจ็ดซุมื้อนี่
ม่วน
ข้อยบ่ได้เบิ่งเด้ จักว่าหนังเรื่องหยังเป็นแนวใด
<laughs>
บ่ได้เบิ่งเลย หนังยิงกันบ่
มันยิงกันแล้วช่องเจ็ดก็ดึกกันเด้เป็นเสาร์ ทางคนดึกม่วน
เบิ่งในโทรทัศน์นี่คือในโทรศัพท์
โทรศัพท์ก็ได้โทรศัพท์ก็ได้
เบิ่งจนดึกจนดื่นติ
โดย เชื่อกับ เบิ่งเนื้อกับเชื่อกับเบิ่งโทรทัศน์กับฟังเพลงนอนรับไปโทรศัพท์ <laughs> แม่ว่าปิดแต่แม่ว่าฟังเพลงนี่
<laughs> คือว่าลูกชายว่าน้องตูมว่าอีแม่เปิดอันว่า ฟังอันว่าพามีห้องเพลงในแล้วก็เต้นเบิ่นนำแม่นอีหลีบ่
บ่ <laughs> เจ้าซื้อ
เอ อ เพิ่นเว้าอยู่ซื่อ
เลย บ่ได้เต้นดอก
เออ
ฟังเพลงก็รับ
เออ
รับโทรศัพท์เว้ย ปิดแม่แม่โทรศัพท์นี่โอ้ยไปจากนอน ปิดแน่
อยากนอนติ
โดย
ระวังเด้อระวังโทรศัพท์ระเบิดใส่เด้อเปิดไว้บนมือบนคืนไหนจังได๋บ่สวดหูเมื่อหั่น
แต่หูเมื่อมาปุ๊บปิด โทรศัพท์ไป
นอนบ่
นอน
นอนอันบ่เดียวกันบ่กับลูกชายสองคนน่ะ
ชายนอนบ้าน
เออน้องบิวมานอนบ้าน
แล้วแต่ตุ๊บผู้เดียว
น้องตูมนี่เพิ่นยังอันป้าแม่บ่ได้อยู่
เพิ่นน่ะป้าแมวบ่ได้ บ่ปาบ่ได้ดอก
ยังน้อยอยู่เนาะน้องบิวเพิ่นใหญ่กว่าน้องตูมแน่เพิ่นก็ปาได้ หลานชายบ่ผู้ย่างไปกินนี่
ไปลาด
อยู่เฮือนเดียวกันบ่
คนเดียวกัน
เออ คือมีผู้ชายอีกผู้หนึงกันเป็นบ่าวสูงๆนะ หลานบ่ผู้นั้นก็
ลาดลูกเอื้อยเฮา
อยู่เฮือนเดียวกันคือเก่า
เรียนคือเก่า
อืม
ลูกเอื้อยบัดชีมันไล่เด้มันบ่เฮ็ดนาทุกที่
อืม หน้าแม่เพิ่นบ่หลายบ่
หน้าแม่เพิ่นบ่หลาย แม่ทุกที่บัดนี้มีผู้ขาดนาชัดไทย
ผู้มีค่าไถ่ผู้ค่าไถ่ให้เจ้าแน่
เลย
เอ้าน้องเคยได้จ้ะ
โว้ยเพื่อจะมาแต่เฮือนก็ช่วยคุณเพนแหละ
บ่ได้เฮ็ดหยังหักมาช่วย
เลย
ได้เอาให้หลานมาไถนาซอย
ให้ร้านมาขาดนาให้ชายถอย
อืม เพิ่นเป็นทหารให้ว่า เพื่อเพิ่นสิมาแต่ค่ายแต่หยังเนาะ
แต่เพื่อเขามาจะค่ายกับลกกาถ่า
อืม
ข้าเจ้า
อืม
เสือลูกกาลายกับเสือกระดับหน้าแดงมือสามไห้ มือซ่าน่ะก็สอง
อืม มันยามเกี่ยวนี่แฮงสิไวได้เนาะ
เลย
มันบ่มีดับมีหยังพร้อมเด้ แม่เป็นของเนาะพ่อเฒ่าเพิ่นก็มาย้าย มันม่านบ่แม่โจรนี่ฮะ
จักนี่ ปล่อยให้มันหากินซะนี่
ปล่อยแล้วแหล้วมันบ่กัดเข้าแล้วว่าเนาะ
บ่ปล่อยคือปล่อยเลย
มันบ่กัดเข้าใครอยู่ มันบ่ได้กัดคืองัวคือควายแล้วว่า กินเล็กน้อยนี่มันก็อิ่มในเบดนี่เนาะ
เลย
เขาได้โต๊ะดินนอนขักทำไม โอ้ยกายเราก็เห็นมะขามเลย
ท้องตายเลย
เพิ่นมามะขามบ่
ขามน้อย
เออเพิ่นไม่ไปขอน้ำเพิ่นจ้ะ
เอาเมียใหม่แล้ว
กินกับข้าวว่าสัตว์ กินกับตำมะขามกับข้าวก็แล้วว่ะ
เห็นบ่ เออ
มันขึ้นรถแล้ว
เพิ่นยังได้กกนี้บ่
เออ
เอ๊ะคือบ่เห็นปานใดอยู่ปลายเพิ่นบ่
ปลาย
นี่ในทางนอกนี่
เออ บ่มีบ่งปีกใครอยู่เนาะบางต้นในห้วยมีบ่งปีกแล้วมันคือกันกับมันว่าเปลือกไม้
ขึ้นดอก ออกมาป้อให้เป็นปุ่มครับ
เพิ่นสิขึ้นเอามะขามน้อยพี่น้องเอ้ย
เขาก็ตัดออกไป
บ่ต้องเอาออกเอาออกมันบ่ถมเลย
เออผู้
มันเป็นอยู่ทางนอก
โอ้ยใส่ใส่นะใส่ส่งตัวนะบ่
ฮะ หาถุงยางให้เราเด้อแม่ โอ้เนาะสุว่าเพิ่นเคยขึ้นง่าขามอีหลีขึ้นไวคักขนาดเนาะแม่จอนเนาะ
โอ้ยลงไปพอจะตาคนแม่เนาะ
เอ้า <laughs> อ่อนซ้อนเขาใช่ว่างาม เออไม้ไฟบ้านอันนี้เพิ่นสิสาน และกะเทพื้นแม่นบ่แม่จอน
โดย
เพิ่นกำลังพาไปอยู่เนาะ
เพิ่นเอานี่แหละไป เทพื้น
ลงมาเพื่อแม่จอนในเด้อ <laughs> อ่านว่าแต่งแก้วไว้ถ่ารถแล้ว
โอ้จ้าละว่าเออจังบ่กินดอกจึงพอละ
เศร้าอยากเลยติ
เขาจากแล้วจะกินได้เลยจังบ่จากละ
เจาะให้มันเกลี้ยงติเวลาสานจังบ่ ปักมือเนาะ
เพิ่นยังบ่ได้ปูกะโหลเพิ่นยังบ่ให้เข้าไปห้องน้ำ
บ่ให้เข้า
หานแม่จอนแล้วบ่กินมะขามซ้ำเพราะว่าห้องน้ำมันยังบ่แล้วแล้วอะ <laughs> ผ้าก็บ่มีดาบติ
โอ้ยมันแตกบ่ได้ดอก
มันแตก
ก็ผู้เนาะรถไถราคาขี้ตมพากันชุกอยู่ผู้
เดี๋ยวเพิ่นไปใช้เพิ่นค้า ใช้เพิ่นค้า
แม่นบ่
พุ่น บ่าวเวียงใส่ใจเกินร้อยมาเลย
เรื่องบ่เมื่อนะเขาก็
พุ่นไผนั่นจำได้อยู่บ่แม่จอไผมาพุ่น
บ่
พุ่นทางพุ่นก็มาอีกแล้วคนหนึ่ง แต่เบิ่งลูกชายเจ้าสิมาอยู่บ่มื้อนี้พ่อแพทย์
มาเบิ่งครับ
ยังเหลือผู้หนึงบัดนี้เนาะ
ครับปู่บ่เฮ็ดไปจักเทื่อ
คันว่าเห็นอันว่าหมวกกันน็อกสีแดงนะแม่นโลด
เป็นยังก่อแล้วก็มักย่างมาต่อ
สานเป็นอยู่บ่เจ้ากะ บ่แม่จอน
ฮะ
เจ้ากะสานเป็นอยู่บ่หรือว่าโชะเพื่อพาไม้ให้เพิ่นซื้อ
พาไม้เพิ่นซื้อ
ไผเป็นคนสาน
บอกแล้ว
อืม ทางแก้วเพิ่นสานเอง
ขึ้น295
ว้า
บอกว่าลิงได้ลิงกกไม้ใช่แล้วก็ลิงกะ
ตายบอกเขาถาม
<laughs>
บอกมึงก็มีมึงคือบ่เอา
นั่นเจ้าของเราให้เต้
ตายยามมันทุกข์จะหน่อย
ตอนนี้แม่ค้าเพิ่นก็มาขายของเนาะ
เหี้ยครับ
ซ้ำนะแม่ที่เจ้าน่ะแน่นี่เรือสามถุงนี่ตลอด
โอ้กินบ่เบิดแล้วเมื่อตอนลงตอนเช้าเลยกว่าเจ้าก็
หลายถุงโพด
เอากินบ่ เอา
ปันค่อยบ่
โดดเอาของเจ้าดิ
เอาแม่บ่แพทย์
เอาแม่
เอาแกะชิมก่อนเลย
เพิ่นสิเอาก็ปิดกล้องก่อนเพิ่นสิเอาก็ปิดกล้องก่อนหยุดกล้องก่อนเพิ่นสิเอาก็ได้เนาะแม่จอนเนาะ
เนาะ
โอ้ยเนาะ
จอยเป็นคนแกะอันนี้นี่สบายดีทางชาว
สบายดี
เอาสบายดี
สบาย
เลี้ยงนะ
คลิปนี้อาจสิเฮฮาแน่เนาะพี่น้องเนาะ
ให้แม่จอนชี้ให้เบิ่งเลยครับ
ยังตลาดเคลื่อนที่บ่
ตลาดเคลื่อนที่
ขนมปั้นบ้านเฮาเอิ้นแม่นบ่
แม่นบ่ขนมปัดบ่แม่น
หรือว่าขนม
อันพวงบ่
ขนมพวง
ยากไหมค่ะกับคล้ายซื่อๆบ่ฮู้ซื่อ
นี่ก็น้ำหวานตู้เวียงเนาะเพิ่นก็ซื้อ
จะเบื่อก่อนเด้
แบ่งให้กิน
บ่ได้ใช้จ่าย
คำใหญ่ๆเฮ็ดคำเดียว
ค่อยก็จะขาย
บ่
แม่จอนน้ำหวานในถุงหนึงเอาข่อยบ่หยอกเจ้าสิ
โอ้
เป็นได้ไปจอนลองแค้นเด้อ
ไว้บ่หยอกก็ชื่อละให้บ่ได้
น้ำหวานลาย
โอ้ยกินนมไป
แล้วสิชื่อไปให้อัน
เราสิงอกเด้ฮะ
บ่ปันกันจักดี
จะว่าหยอกแบบนั้นน่ะ
เครียดอะบ่เครียดบ่เวียงอะบ่นี่ ขอบใจเด้อบ่เวียงเอ้ย
โดยเอา
แจกน้ำหวานพุ่นน่ะ
เอาผู้ละถุง
เอาไปจอนเนาะ
ค่อยสิเอาอันสีเขียวเด้อ
หวานได้พุ่นน่ะข่อยเอา
ถุงนึง
เอาสาดี
เอาของข่อยตัวนั้นบ่ได้ตัวนั้น
ไอ้เลือกแล้วมัน
เลือกเนาะเนาะ
แอน
เลือกเนาะก็เลือกเอาเนาะ
เอาออกก่อนตัวเนี้ย
เอาสาดีข่อยน่ะไปจอน
เอา
ของแซ่บเนาะเพิ่นเอาออกไว้ถั่วดำพี่น้อง
มันยังเหลือ
เออนั่นก็ได้โอเค
เด้
เลือกให้อีอยู่
แซ่บแซ่บบ่แม่จอน
แซ่บบ่แม่จอน
แซ่บ
ขนมปั้น
กินไปได้แซ่บนะ
บ่แซ่บกับแม่ค้ายืนเบิ่ง
จะกะว่าแม่ค้าบ่ได้เป็นคนเฮ็ดสิดอก
ให้ใจ
ครับต่อเนาะ
ตลาดบ่
บ่แซ่บกับแม่ค้ายืนแนมอยู่บ่จอน
ไผสิปิดไผสิปิดห้านให้ลาวบัดนี้ปิดให้ดีกว่านี่
ให้นะแม่สิตื่มให้ดอกแถมให้ดอกเอาว่าอีนี้
ยอมบ่
ไอ้บอก
ฮะผมไม่สิ
บ่ปิดก็ยาจะเออแม่นเนาะยันว่าเด็กน้อย
กาย ออกไปนี่น่าจะมีนั่นอยู่เนาะ
ยันเด็กน้อยให้อยากแล้วเนาะบัดสิบ่มีแล้วว่าเอาบ่หลาย
แม่ ขนมนี่
เอากินกินแม่จอนมาใส่สีมา
กินแม่นี่
นี่เด้เดี๋ยวพอแผดซีเบิ่งนี่บ่บอสขนมหยังอันนี้แม่จอนฮู้ชื่ออยู่บ่
บ่ฮู้เว้ยกินไปเลยมันแซ่บ
ขนมใส่ครีม
ใส่ครีม
ข้างในมันจะ
ขอบใจเด้อบอบอสขอบใจเด้อ
บ่บ่บ่ชื่อให้
เลย
โทรศัพท์แม่จอนเลย
เบิดไว้นี่มื้อนี้เนาะ
มานี่นั่นเขากินนั่นเด้ในปั๊มน้ำมันน่ะ บางตั้งแต่เช้าพุ่นแล้วไปนั่งในเพียงละบ่าว มันเหลือหน่อยเดียวแล้วก็นั่งลิ้นก่อน
ข้อยสิส่งให้เราค่อยนะ
มาแล้วน่ะเห็นว่าเอาไปตั้งแต่เฮิงเนาะสิโง่ออกมานี่
ไปส่งให้ลาวดอก ไปส่งให้ลาวดอกเท่านั้นนะเท่าเมาเหล้านั้นแล้ววะ โยกฟังเสียง
ขอบใจเด้อ
ขอบใจไม่ข้าวไปจืมมา
ปิดห้านท่านแม่ยังว่าอยู่มาปิดห้านมาปิดห้านสิตื่มทงหนึ่งนี่
กินเบิดอยู่บ่เบิ่งเงิน เต็มเตียงอะยะอยู่นี่นะยังบ่ให้เราตื่มอยู่
พอแล้วเนาะแม่จอนเนาะมื้อหน้าเนาะ
มื้อหน้าก่อน
มื้อหน้าก่อน
ไปให้ผู้อื่นกินแน่เนาะ
ให้แม่
เพิ่นเอาไปให้แม่เพิ่นนะ
ก็ได้10 นาทีเลยก่อนนะ
อิ่มนะบ่บัดนี้
อิ่มเลย อยากกินดิ
อยากกินอีก
ไปกินข้าวอีกบัดนี้
บ่ได้กินข้าวเที่ยงนะบัดนี้เนาะ
โดย
ไผเลี้ยงนี่นะ
เอาบ่ป๊อด
บ่บอสโอ้
โดย
โธ่ บ่บอสเฮียใหญ่ใจสปอร์ตเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
ขนมปังอยู่ซื่อก็ได้
เออเนาะ นึกชื่อให้ก็แซ่บแล้ว
แซ่บบ่แบบนี้แซ่บบ่แบบนี้
มันก็แซ่บไปแล้ว
ขนมนี่เพิ่นเอิ้นว่าขนมหยังขนมมะนาวบ่
งานเด็กว่าไง
นี่น้ำหวานสิงคโปร์
นึกว่า
อ๋อ
อิ่มก่อนแล้วยังจะหาไว้ก่อน
หายหยังซื้อกินได้บ่สิหายอย่าเป็นไข้เป็นหนาวยันยากเราอีกบ่
อิ่มแล้วบัดนี้
อิ่มแล้วอยู่ได้บัดนี้เนาะ
อยู่ได้แล้ว
มีแต่ว่า พุ่นละพี่น้องเนาะเดี๋ยว ทีมหน้าจังไปเบิ่งไปขอบเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
ประตูเลื่อนบ่นะ
แบบนั้นบ่
แม่นบ่
โดย ปลาหน้าก่อนแค่กระดม
เข่นขนม โอ้ยแล่นฉันเพื่อแล่นฮอดน้ำนี่
แล่น
ได้ไหมจอน ง่วงกินข้าวบ่
เราแข่นน้ำเราแข่นขนมแล้ววะเนาะ
ขนม
เออ อย่าแต่ว่าตัวเองเหรอ
เออ จอนแล่นกินนี่กี่ว่าง่วงกินข้าวก็กินก้าทั้งนั้นนะ
แต่บ่เล่นจังได๋เนาะ ขนมคาคอเรา
ขนมขนม
ลงเดี๋ยวบ่
ลงแล้ว
คือบ่ให้ข่อยเห็นว่า ฉันให้กี่นี่
ลงเรียบร้อยลงตั้งแต่แล่นพุ่นเด้ เอาโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ได้บ่แฟนสิจบคลิปก่อนเนาะบ่เวียงโดย
กาแฟนี่ก็เฮ็ดให้บ่ให้อยากข้าวแน่เนาะบัดกินขนมลงไปอีก คำพุ่นแน่บัด
อ้าวง่ายนะสิจะฟัง เดี๋ยวจบคลิปซื้อมันได้คลิป
เออไม่เท่าแล้วใครในแล้วเรามานั่งอยู่พุ่นเนาะ
ใครนี่ล่ะ
นั่งก็เมื่อยกินน้ำหวอกน้ำหวานเรียบร้อยแล้วก็ ทางเขาก็สิได้มาถ่ายจบคลิปก่อนมื้อ
เอ้าเหมือนยังบัดนี้
จะได้มาจอ
โอ้ยเนาะ
บ่เลย
จะให้มันจบคลิปเพิ่นว่า
ได้
ยังเหลืออยู่บ่
ไงจากเขาที่นี่
คือบ่กินมันเบิดน่ะ
เออ
เอาอิ่มแล้ว
อิ่มก่อนแล้ว
โน่ย
แต่ได้หลากหลายแท้ไผเลี้ยงก็ได้หลายแท้
ว่านั่นเวียงขนมขมปอด
โดย
ขอบใจเด้อช่วยกิน
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแม่จอนน่ะของซ้ำนี้
โดยวัฒนาเขามาให้เลี้ยงเด้อ
นั่นเป็นจังได
มันแซ่บ
แซ่บบ่
โดย
เดี๋ยววันหน้าข่อยเลี้ยงอีกเด้อ
โดย
เอาเงินปันข่อยหน่อยเด้อ
โอ้เพิ่นขายครีมหน้าขาวได้นะเพิ่นมีเงินอยู่ดอกเพิ่นเลี้ยงหลายกว่านี้อีกมื้อหน้านี่
แม่จอนบอกว่าครีมหน้าขาว
บ่จ้าละ
เมียข่อยเราเป็นข้าวลายได้ เรากำลังเป็นมือใหม่เจ้าอันซื้อซอยหน่อยเด้อ
ซื้อไก่ทอดก็บ่มีเงินเลย
บ่มีเงินบ่
โดย
ข่าวได้เห็นบ่หน้าเมียข่อย
จะบ่เอาเมียจะมานำเห็นเนาะแม่จอนก็บ่เชื่อแล้วมื้อหน้าเอาเมียมานำเด้อ เนาะแม่จอน
โดย
พี่น้องเอ้ยนี่แหละบ้านแม่จอนพี่น้องเอ้ยออกมาก็บ่ซีเรียสคือไปบ้านน้องแดงพี่น้องเอ้ย น้องแดงว่า
เป็นจังไดเพิ่นเจ้าครีมให้อยากใช้อยู่บ่
บ่
เราว่าหน้าเมียเราขาวเกลี้ยงนะว่าคือไข่ติ ปอกนี่
หมอว่านั่งเบิ่งคลิปอยู่ไปก็จนไม่เกณฑ์ขึ้นสมองพี่น้องเอ้ย
อ๋อ เนาะ <laughs> พวกนี้เพิ่นว่าเพิ่นไป บ้านน้องแดงเมื่อวานนี่นะไม้เกณฑ์เพิ่นจนขึ้น
สบายดีเด้อ
โพดว่า
เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่
ว่าบอสอีกแล้วเพิ่นไปฟังวันว่าผู้ใหญ่เพิ่นมาเว้าเรื่องน้องแดงเมื่อวานนี่
เป็นไดเรื่องน้องแดง
เพิ่นค่าเวียกค่างานบ่ได้มา เมื่อวานนี่
โดย
บอกว่าเริ่มสว่างใจ
เพิ่นว่าปวดหัวปวดหางนำก็มี
ออกไปหน้าบ่
เริ่มสว่างใจแล้วเนาะ
แม่นมีเวียกมีเวียกแน่
เข้างามบ่
ไปแล้วคลิปนึง
ก็บ่งามแน่ปุ๋ยใส่บ่พอ
จะคำตอบ ตามไปได้เท่าไหร่เนาะแม่
มีหยังไม่จอดคือหัวเตื้อหัวตื้นแท้หัวบาบอดบ่
ไม่ได้ถามเนาะ
เออ อยู่ห่มเงือกขามีแหละมื้อนี้เนาะ
นางปอกลงกันบ่ได้ย่างอย่างนั้นเลยกันว่าดีนะกันได้
โอ้ไม่จอดน้ำตาแตกน้ำตาแตน
ยังว่าทายเนาะ
เพิ่นหัวบาบอดเนาะถามแล้วถามอีกเพิ่นว่า
หน่อยถามอยู่
<laughs> <laughs> เราลืมเหมือนเนาะ แล้วก็ถามแล้วถามอีกแล้ว เราลืมเฮ้ย
ถามจังกี้
<laughs> พูดว่าสิไปถามช่างแก้วแล้วบัดนี้ <laughs> ใช่น้องตูมบ่มาเอาบ่ขนม อยู่เถียงอยู่บ่น้องตูม
ให้แม่แล้ว ส่ง นั่งหั่นแหละ
แม่ใหญ่นั่นนะเฮ็ดกินหยังเด้เทิงเถียงกับตาเฒ่าแล้ว
จ้ะ
โอเคซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มีแต่หัวเนาะ <laughs> ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ
เฮียมันหนักผู้ชาย
ถามแล้วถามอีกติ
แล้วถามอีกเด้อ
ระหว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเนาะ ค่ะ สว่างสิจบคลิปไปพร้อมกับแม่จอนเลยเนาะ สบายดีแม่จอน
สบายดี